สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ Arduino for Beginner นะครับ แล้วก็ในคลิปที่ 3 นี้เนี่ย พวกเราจะมาทำความรู้จักกับ Digital Input และ Output กันนะครับ เราจะมาดูกันว่า Digital Signal เนี่ยมันทำงานอย่างไร แล้วก็มันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ และเราเนี่ยก็จะมาโปรแกรม เจ้าตัว Arduino เนี่ยนะครับ ให้เราสามารถที่จะรับและสั่ง Digital Input Output กันได้นะครับ และสุดท้ายนี้พวกเราก็จะได้ทำการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการสั่งให้ LED เนี่ยมันสามารถที่จะส่องแสงนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม แล้วก็ดับเมื่อเราปล่อยปุ่มนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเราจะต้องมีเจ้าตัวบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับ ต้องมี breadboard นะครับ แล้วก็มี LED resistor push button นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางลิงก์นะครับ ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปเลยก็จะเป็นชุดเซตนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้หมดเลยนะครับ เราก็จะใช้เจ้ากล่องนี้เนี่ยในการทำแลบอีกหลายๆแลบเลยนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว Digital Signal นะครับ ก็ Digital Signal เนี่ยมันจะมีได้แค่ 2 ค่าเท่านั้นนะครับ ก็คือ 1 หรือ 0 High หรือ Low นะครับ ปล่อยไฟหรือไม่ปล่อยไฟนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของ Arduino นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการปล่อยไฟและไม่ปล่อยไฟนะครับ ถ้าเกิดปล่อยไฟมันจะเป็น 5 โวลต์ ถ้าไม่ปล่อยไฟมันจะเป็น 0 โวลต์นะครับ ก็แค่ปล่อยไฟกับไม่ปล่อยไฟเนี่ย เราเนี่ยจะสามารถสั่ง LED ให้มันติดกับไม่ติดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาทำกันใน lab วันนี้นะครับ ก่อนจะมาเริ่มการเขียนโค้ดนะครับเราจะมาต่อฮาร์ดแวร์ให้มันพร้อมใช้งานก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับของการต่อฮาร์ดแวร์แลบนี้นะครับ ก็เราจะใช้ปุ่มนะครับ ใช้ LED แล้วก็ใช้ resistor นะครับ วิธีการต่อนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะ เลือก 2 ขาไหนก็ได้นะครับ 2 ขาบนหรือ 2 ขาล่างก็ได้ มันมี4ขา แต่ว่า มันจะต่อกันแค่ 2 ขานะครับ แบบนี้ ให้เราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งบนไม่ก็ฝั่งล่างนะครับ แล้วก็ส่วน LED เนี่ยมันจะมี 2 ขา ขาหนึ่งจะเป็นขายาว และขาหนึ่งจะเป็นขาสั้นนะครับ ก็ขายาวเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ และขาสั้นก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็ทำการต่อขายาว นี่อันนี้ฝั่งสายสีส้มคือขายาวนะครับ ทำการต่อสายสีส้มเนี่ยเข้าตัวบอร์ด Arduino ได้เลย แล้วก็ขาสั้นนะครับ สายสีดำเนี่ยก็ให้ทำการต่อเข้า resistor นะครับ ในแลบนี้เนี่ยเราจะทำการเลือก resistor เป็นตัว 1K นะครับ แล้วก็จะเอามาลงตำแหน่งนี้นะครับ ลงขั้วลบนะครับ แล้วเราก็จะต่อขั้วลบเข้า Arduino นะครับ เราสามารถต่อจุดไหนก็ได้นะครับ ที่มันเขียนว่า GND นะครับ อันนี้คือจุดหนึ่ง สองอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น GND เหมือนกัน สามารถเลือกต่อได้นะครับ เมื่อต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ ก็อันนี้เนี่ยเราสามารถเสียบ พินข้างๆได้นะครับ มันจะเชื่อมต่อกันหมด เดี๋ยวจะโชว์ไดอะแกรมของเจ้าตัว breadboard นะครับ ว่าสายไฟด้านในเนี่ยมันเป็นอย่างไร นี่หน้าตาของมันประมาณนี้นะครับ อย่าลืม LED นะครับ นี่แล้วก็ปุ่ม โบนัสนะครับ อันนี้ก็คือด้านในของเจ้าตัว breadboard นะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีแถวแนวตั้งนะครับ แล้วก็แถวแนวนอน อันนี้คือแถวแนวนอนนะครับ 1 อัน 2 อัน 3 อัน ก็แถวแนวนอนแต่ละแถวนะครับ มันจะเชื่อมต่อถึงกันหมดเลยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาอะไรสักอย่างเนี่ยมาจิ้มลงตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสายไฟนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอาอีกอย่างหนึ่งมาจิ้มฝั่งนี้นะครับ มันก็จะออกไปได้เหมือนกันนะครับ มันจะวิ่งแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจิ้ม2จุดนะครับ จิ้มอันแรกนะครับ กับอันที่2แบบนี้ อันนี้มันจะไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับ เราจะแบบมันจะไม่มีไฟวิ่งนะครับ แต่ว่าแนวตั้งเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าแนวตั้งเนี่ย สายไฟแนวตั้งมันจะเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยจะเชื่อมต่อถึงกันหมด สมมุติเราเอาตรงเนี้ยจิ้มเข้า5โวลต์นะครับ ทุกช่องก็จะมี5โวลต์เหมือนกันนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับเป็น ground ทุกช่องก็จะเป็น ground เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นด้านในของ breadboard นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูการเขียนโค้ดของเจ้าตัว Arduino กันนะครับ เปิดโปรแกรม Arduino ได้เลยนะครับทุกๆคน นี่ เปิดออกมานะครับ เราจะได้สเก็ตที่ว่างเปล่านะครับ จะมีอยู่แค่ 2 ฟังก์ชันเท่านั้นก็คือ Setup กับ Loop นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใช้ตัวแปรนะครับ ในการ กำหนด pin นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราได้ทำการต่อสายไฟนะครับ เข้ากับ เบอร์ 7 นะครับของตัว Arduino นะครับ เราก็สามารถจะกำหนด pin นะครับ ของเจ้า Red LED ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Red LED นะครับ เป็นเบอร์ 7 ได้เลย นี่พิมพ์แบบนี้นะครับ int red LED pin เท่ากับ 7 อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดจะเป็นการเก็บเลข 7 ไว้ในชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า red LED pin นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยปุ่มเนี่ยเราได้ทำการต่อเข้าเบอร์ 6 นะครับแล้วก็สร้างอีกตัวแปรหนึ่งเป็น int switch pin เท่ากับ 6 แบบนี้ ในการใช้ digital input และ output ของ Arduino นะครับ เราต้องทำการบอกเจ้าตัวบอร์ดก่อนนะครับว่า ไอสิ่งที่เราเนี่ยไอ pin ที่เราจะใช้เนี่ยมันเป็น input หรือ output นะครับ อย่างสวิตช์เนี่ยมันจะเป็น input ส่วน LED เนี่ยก็จะเป็น output นะครับ วิธีการกำหนดนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า pin mode แล้วก็ตามด้วย pin นะครับ ก็คือ pin red LED pin อันนี้ red LED นะครับของเราเนี่ยเป็น output นะครับ output ก็คือเราต้องการที่จะปล่อยไฟไปหา pin นั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น input คือเราต้องการที่จะแบบอ่านค่าหรือว่ารับค่าอะไรสักอย่างนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย red LED pin ต้องเป็น output เราก็พิมพ์แบบนี้นะครับ pin mode red LED pin output แล้วเราก็จะต้องมีของ switch ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น pin mode อันนี้ switch pin อันนี้ก็ต้องเป็น input นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันต้องเป็น input pull up นะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างลึกลึกนิดนึง แต่ว่าการต่อสวิตช์ที่ไม่ได้ใช้แบบ resistor หรือว่าต่อแบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยให้เราใช้เป็น input pull up ก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับ while loop อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่โค้ดมันจะรันวนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราเนี่ยจะต้องทำการเช็คนะครับว่าสวิตช์เนี่ยถูกกดหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถทำการเช็คได้โดยใช้คำสั่ง digital read นะครับ นี่ ก็สวิตช์เนี่ยจะถูกกดหรือไม่กดเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 ค่าใช่ไหมครับ จะเป็น true หรือ false 1 หรือ 0อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นตัวแปร boolean นะครับ ตัวย่อของมันคือ bool นะครับ แบบนี้ อ่ะแล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรให้เราเข้าใจนะครับ ก็เป็น is switch press แปลตรงตัวเลยก็คือสวิตช์ถูกกดไหม เท่ากับdigital read นะครับ digital read ทีนี้เราก็ใส่เป็นชื่อ pin ได้เลยนะครับ switch pin นี่ที่เรากำหนดไว้ switch ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะใส่เลขแบบนี้ไปเลยก็ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ให้ทำเป็นตัวแปรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดสวิตช์ถูกกดเนี่ย เราก็จะสั่งให้ LED มาทำงานใช่ไหมครับ วิธีการสั่งให้ LED มาทำงานเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง digital write นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อ pin นะครับ ตามด้วยเลข pin ก็คือ switch pin ไม่ใช่ switch pin นะครับ เราต้อง write LED pin นะครับ ก็เป็น red LED pin แล้วก็ตามด้วยค่านะครับ ก็ค่าก็คือค่านี้นะครับ ค่าที่ว่ามันอ่านมา นี่ ก็เราเนี่ยสามารถใส่ค่าได้หลายแบบนะครับ มันจะมี high แบบนี้ ถ้าเกิดใส่ high แบบนี้เข้าไปนะครับ ไฟมันก็จะติดตลอด high ก็คือแบบ ก็คือสูง สูงก็คือเหมือนปล่อยไฟนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นเลข1ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเลข0แบบนี้ก็ได้ เลข0ก็คือ low นะครับ เลข1จะเท่ากับ high เลข0จะเท่ากับ low นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็น boolean 1ก็จะเท่ากับ true นะครับ 0ก็จะเท่ากับ false นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยอยากให้ไฟมันติดตอนสวิตช์เปิด ตอนที่เรากดสวิตช์ ถ้าเกิดเราอยากให้ไฟมันดับตอนที่เรากดสวิตช์นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ is switch press นี่ แบบนี้ พอเราอัปโหลดโค้ดเข้าไปนะครับ นี่อัปโหลดโค้ดเข้าไปได้เลยโอเค เราเจอ error นะครับ มันบอกว่า is switch press เนี่ยยังไม่ได้ถูกประกาศนะครับ โอเค switch นี่นะครับ เราพิมพ์ผิด ต้องพิมพ์แบบนี้นะครับ ลองอัปโหลดขึ้นไปใหม่ Digital write was not declared in this scope ตัว i หายนะครับ อันนี้ โอเค อัปโหลดได้แล้ว นี่ เมื่อเราดูที่วงจรของเรานะครับ เราจะเห็นว่าไฟเนี่ย มันติดตอนแรก อันนี้เป็นเพราะว่าโค้ดของเรานะครับ แต่ว่าเมื่อเรากดปุ่มนะครับ ไฟมันก็จะดับ นี่ ถ้าเกิดกดอีกรอบหนึ่งไฟก็จะติดนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากให้ไฟมันติด อยากให้ไฟมันติดตอนที่เรากดปุ่มนะครับ แล้วก็มันดับตอนที่เราปล่อย ก็คือตรงกันข้ามนะครับ เรามีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถที่จะใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปด้านหน้าตัวแปรได้นะครับ มีเครื่องหมายตกใจ แบบนี้ การใส่เครื่องหมายตกใจเนี่ย ก็คือการกลับค่านะครับของตัวแปร เช่นตอนแรกเนี่ย เรากดปุ่ม มันจะเป็นค่า true นะ สมมุตินะครับ แต่พอเราใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปปุ๊บ มันก็จะตรงกันข้ามกลายเป็นค่า false นะครับ ลองอัปโหลดใหม่ได้เลย นี่อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกไฟดับนะครับ พอเรากดปุ่มปุ๊บ ไฟติด นี่นะครับ กดติดปล่อยดับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับ Input และ Output Digital ของ Arduino นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าไอคลิปนี้เนี่ย ไอสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งนะครับ จริงๆแล้วมันยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ที่สามารถทำได้ด้วย Digital Input Output นะครับ ก็ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ ผมก็มีโจทย์สนุกๆนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ โดยเราเนี่ยจะทำการต่อยอดแลบของเรานะครับ ก็คือที่เรากดแล้วมันติดใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยแล้วมันดับเนี่ย ให้เรามี 2 LED นะครับ แล้วก็มันจะต้องติดสลับกัน ก็คือถ้าดวงหนึ่งติดอีกดวงหนึ่งต้องดับนะครับ ในการทำอันนี้นะครับ เราจะต้องใช้เครื่องหมายตกใจช่วยนะครับ ก็ใบ้ให้นะครับ คือตัวหนึ่งจะต้องมีเครื่องหมายตกใจ อีกตัวหนึ่งจะต้องไม่มีเครื่องหมายตกใจ มันถึงจะสลับกันนะครับ แล้วเราก็ต้องประกาศตัวแปรเพิ่มนะครับ เป็น LED orange หรือ LED green นะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปการสอนคลิปนี้นะครับ ในวิดีโอถัดๆไปเนี่ย เราก็จะมาดูโลกของ Analog Input กันนะครับ แล้วก็ Output ด้วย อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการทำโจทย์นะครับผมสำหรับใครที่ติดปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ